สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้สองมีแล้วด้วย ตรงนี้สองมีแล้วด้วย งั้นเอาเป็นตรงนี้ โอเค มา ผมจะชนะเลนที่หนึ่งกับสองเขานะฮะ มีน้องกรูดเขาน่าจะเป็นโบ double โบนะฮะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี Dj KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B-Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือหนึ่งมือสองของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zen Gamer ทุกคน อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะฮะ อ่า และในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น deck อ่า Guardian the Galaxy กันนะฮะ จะเป็น deck ที่ว่ารวมพวกเอ่อ Guardian skill นะ ก็คือแบบประมาณพวก Star-Lord นี่แหละทุกคน กรณีที่ว่าเราลงตรงนั้นพอดีแล้วอีกฝั่งหนึ่งลง card มันก็จะบวกพลังโจมตีนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น สี่ ทุกใบเลยใช่ไหมเพราะว่ามัน buff มาแล้ว you know นะ โอกาสของ deck นี้การลงทุกครั้งเราจะมีโอกาสประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าจะเจอ เอ่ออีกฝั่งหนึ่งลงเลนเดียวกับเราเนาะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มโอกาสได้นิดๆหน่อยๆ ด้วยการที่ว่าเรามี card Storm ช่วย หรือไม่ก็อีกฝั่งหนึ่งลงพวกแองเจล่าอะไรพวกนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ต้อง play around กันดีๆเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่ามี card อะไรกันบ้างใน deck นี้นะทุกคนถามว่ามันสนุกไหม สนุกอยู่นะ เพราะว่า damage มันจะโคตรสูงเลยทุกคน แล้วก็ทุกๆ ครั้งมันก็เหมือนกับ gambling อ่ะ เราจะมีโอกาสสุ่มลงไปแล้วเราจะโดนหรือเปล่านะ damage ตรงนั้นเราจะได้บวกเพิ่มหรือเปล่านะ มันก็จะมันก็จะสนุกตรงการที่ว่าเราได้ลุ้นด้วยนะฮะ อ่ะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน มา เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับผม อ่าฮะ หน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เราจะมาดูการที่ว่าเราจะเพิ่มโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งมาลงในเลนนั้นๆได้อีกนิดหน่อยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น card เนบิวล่านะฮะ card Storm เนาะ ก็จะมีแค่ สอง ใบนี้แหละทุกคนที่ว่าจะเพิ่มโอกาสลงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Daredevil นะที่ว่าจะทำนายดูใน turn ที่ ห้า ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะลง card ตรงไหนประมาณไหนเนาะ ซึ่งเราจะสามารถล็อกเลยก็ได้ในเลนที่เราชนะ หรือจะลง card พวก Guardian เพื่อที่จะ buff damage ให้เลนนั้นๆนะฮะ แต่เพื่อนๆต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่ที่ว่าเราจะ เสริม damage ใน turn สุดท้ายปิดเกมด้วย Miss Marvel ทุกคนเราเราจะต้องทำเลนอีก สอง เลนไม่ให้ cost mana ซ้ำกันด้วยนะ เพื่อนๆก็ระวังในส่วนนี้ดีๆนะทุกคน รูปแบบการเล่นก็จะเป็นรูปแบบ เดาทางกันว่าจะ stack damage ได้ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเราลง Storm ได้รีบลงเลยนะฮะ Storm ส่วนใหญ่เราจะลงเลนหนึ่งหรือสามนะทุกคน เพราะว่าเราจะสามารถบวก damage เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนิดหน่อย อ่า มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสไตล์การเล่นประมาณไหน ถามว่า deck นี้เก่งเก่งมากไหมก็เก่งกลางๆก็แล้วกัน แต่ว่ามันจะสนุกตรงที่ว่าเราจะมีการ gambling ลงไปจะโดนหรือเปล่านะจะโดน Guardian Effect อะไรพวกนี้จะ stack damage ได้หรือเปล่า แล้วก็มีการจบเกมที่จะอัด damage เข้าไปเพิ่มในอีกเลนนั้นๆอีกห้าที่ที่ส่วนใหญ่แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะมองไม่ค่อยออกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค อุ้ยมีหลายใบเลย เพราะว่ามีโอลิมเบียนะฮะ มี Storm Groot Pro X น้องเจฟเนบิวล่าแล้วก็มิสมาเวลนะฮะ ค่อนข้างที่จะเข้ามือเราอยู่นะ เอมบากุไม่เห็นนานแล้วว่ะ เอมบากุนี่เขาเล่น deck อะไรทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเล่น deck อะไรกันนะ กูสนั่นหมายถึงว่าเลนนี้ของเราจะไม่สามารถใช้พวก cost mana สี่ ห้า หก ได้นะฮะ โคตรดีเลยทุกคน มา มา อย่างนั้นก็ไม่ต้องลงกันทั้งคู่นะพ่อหนุ่มนะ เออ วากเอามาจิก ไอเวนไอ้บ้าเอ้ย อืม เขาน่าจะเล่นเซเลโบรสองนะฮะ ดูจากสไตล์แล้ว โบสองแน่นอน cost mana หนึ่ง สอง สาม โอเค good เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมจะล็อกเลนเขาด้วยอะไรออด เอ้ย Professor X อะไรพวกนี้นะฮะ Mister Fantastic Mister Sinister ทุยพูดผิด เดี๋ยวผมจะล็อกเลนเขาด้วย Pro X หรือไม่ก็ Stack Damage ด้วยพวก Drake X อะไรพวกนี้นะฮะ Groot เดี๋ยวดูว่าเขาจะลงตรงไหนนะฮะ น่าจะเล่นโบสองแน่นอน ตรงนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง โอเค ออเดอร์ยังถูกต้องอยู่นะฮะ โอเค ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ ผมลงไม่ได้เลยทุกคนใช่ปะผมออกก่อนปะโอเค ถ้าผมออกก่อน ผมทำลายความสามารถเขาก่อนเลยดีกว่านะฮะ อย่างน้อยๆเขาจะได้บวกไม่ได้ทุกคน อ่าทำลายความสามารถของ Blue Marvel เขาก่อนนะฮะ อย่างน้อยๆเขาได้จะเขาจะได้ stack damage ไม่ได้ก่อน อ่า แล้วผมค่อย ค่อยๆนวดไป แล้วเดี๋ยวผมค่อยๆนวดเข้าไป ตรงนี้ผมล็อกไว้ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ค่อยๆนวดเข้าไป อ่า ผมยังสามารถเพิ่ม damage ได้ด้วย Miss Marvel อยู่ทุกคน Mega Sonic นะฮะ แล้วก็ Echo ไม่ทันแล้วไอ้หนูนะฮะ เออ โอเค ทุกคนได้อยู่นะ ผมลงตรงนี้ให้ถูกทำลายไปแล้วก็ลง Miss Marvel ไป ตรงนี้บวกสามบวกสองบวกห้าเขาจะมีไอตัว Cerebro ใช่ปะเขาจะมีโบ เขาจะบวกไปอีกสอง สองใบ แต่ผมจะบวกห้าไปใบหนึ่งแล้วผมก็จะชนะเขาโอเค Star-Lord หนึ่งตัว ตรงนี้บวกสองบวกสี่บวกแปดไอ้เหี้ยเว้ย สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้สองมีแล้วด้วย ตรงนี้สองมีแล้วด้วย งั้นเอาเป็นตรงนี้ โอเค มา ผมจะชนะเลนที่หนึ่งกับสองเขานะฮะ มีน้องกรูดเขาน่าจะเป็นโบ double โบนะฮะ เอา damage หลักๆของเขาไปอยู่ที่บลูมาเวลไอเวนคุณคุณออเดอร์พลาดแล้วไอ้หนู แตกซะ อืม เรียบร้อยทุกคน เอาไอ้เหี้ยผมโง่กว่า ผมลืมไปว่าเขามีเมกาโซนิกนะฮะ เกือบแตกทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย Guardian กาแล็ก Galaxy นะฮะ ลืมไปเลยว่ามีโนเอ่อเมกาโซนิกนะ แต่ผมโชคดีตรงที่ว่า Cerebro Effect ของเขาไป buff ที่ตัวเดียวที่ Blue Marvel นั่นเองนะทุกคน ด้วยการที่ว่าเขาถูกอะไรออดของผมทำลายความสามารถไปแล้วนะฮะ มาไปดูกันเกมต่อไปกันทุกคน ไอ้นี่คือเล่นพลาดทั้งสองฝั่งนะ ทั้งผมแล้วก็เขาด้วยนะทุกคน ก็ถือว่าบ้าบอกันไปก็แล้วกันนะฮะ มีน้องเจฟ สตรอม เดรกเอ็กซ์ แล้วก็สตาร์ลอร์ดนะฮะ อืม เดี๋ยวผมจะลงน้องเจฟ แล้วก็ลงสตรอมไปนะฮะ ฝั่งนู้นเขาเล่น deck อะไร มีทักมาสเตอร์ เขาอาจจะเล่นพวกชูรีนะฮะ โอ้โห แย่แล้วว่ะถ้าเล่นชูรี ถ้าเล่นชูรีผมเนี่ยน่าจะแย่นะฮะ การ์ดที่ลงใบแรกจะสลับฝั่ง แต่ละใบ แต่ก็มีข้อดีก็คืออีกฝั่งหนึ่งเขาจะ ผมทำลายเลนนี้ดีกว่า สลับฝั่งคืออะไร อีโบนี่มอเปล่า ใช่แน่เลยว่ะ ไอรอนฮาร์ดเหรอ อืม ไอรอนฮาร์ดไม่ได้ใช้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเล่นแค่เอ่อกาโมรากับทักมาสเตอร์ก็แล้วกันนะฮะ มิสเตอร์เนกาทีฟเหรอ หรอ จะเล่น negative อย่างเดียวเลยเหรอ เอาอย่างนี้ทุกคน อ่า ผม snap เลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าฝั่งนี้เขาคิดว่าผมจะไม่ลงของ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็จะ เขาก็จะคิดว่าผมจะต้องลงตัวกากๆมาเพื่อจะสลับของใช่ไหมผมไม่ลงครับ เออ เป็นไงละมึง เรียบร้อยนะฮะ ฉางสีอะไรไม่เตะครับผม ลง Pro X เหมือนกันซะด้วย โอเคทุกคน คำนวณพลาดกันทั้งคู่นะพ่อหนุ่มนะฮะ อืม เรียบร้อย แตกไปดิ อันนี้ก็คือเล่นพลาดกันทั้งคู่นะทุกคน แต่ว่าเนี่ย การที่เราระเบิดพื้นที่ให้น้ำท่วมไปนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เขาจะลงเลนเนี้ยคือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ ฉะนั้นพวก guardian ของเราทั้งหลาย ลงอย่าให้ออเดอร์ อย่าให้ mana ชนกับ card สตรอม หรือว่า card ใบอื่นๆในพื้นที่ตรงนี้ก็พอเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้มิสมาเวลปิดเกมอีกรอบนึงนะ อันนี้จริงๆผมเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับใช้มิสมาเวลตรงกลางไว้แล้วทุกคน แต่ว่าเขามี Pro X นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไปดูเกมกันอีกสักเกมหนึ่งทุกคน เอ่อ Guardian the Galaxy นะฮะ น้องเจฟ Drake X แล้วก็ Raccoon แล้วก็ Miss Marvel ไอ้ Raccoon พวกเนี้ยพยายามอย่าลงใน turn แรก ๆ นะทุกคน เพราะว่าโอกาสโดนมันแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งเผลอๆบางทีต่ำกว่านั้นด้วยนะ เพราะว่า เผลอๆบางคนไม่ลงนะ turn แรกนะฮะถ้ายังไงเอาให้ชัวร์ๆแล้วค่อยลงนะทุกคน แต่ว่าหลังจาก turn ที่ สอง สาม สี่ ขึ้นไปก็ต้องวัดแล้วนะฮะ เพราะว่าโอกาสลงก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะโดนในเลนที่เราลงนะฮะ นี่คือความเสี่ยงของการเล่น Guardian Guardian Galaxy Deck นะฮะ โอเค ไอ้นี่โอกาสลง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน เพราะว่าเขามีแองเจล่าอยู่สิ ฉะนั้นลงไปเลยครับผม มันจะเอาของขึ้นหมดด้วย ฉะนั้นลงแม่งสองใบเลยนะฮะ Star-Lord กับ Rocket Raccoon นะฮะ เพราะว่าเนี่ยมันมีแอตติลัน ไม่งั้นผมจะลงแค่กรูดก่อนทุกคนจะได้เก็บพวก cost mana หนึ่ง สองที่เป็น Guardian ไว้นะฮะวาเลนติน่า การใบนี้ถือว่าค่อนข้างจะเก่งนะทุกคน Nightcrawler นะเขาก็รีบลงให้หมดเหมือนกัน โอเค มา โอเค ผมมี Drake X ด้วยหนึ่งใบนะฮะ ผมจะลง ใบนี้นะฮะทำลายพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะลงกาโมราอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะตบท้ายด้วย Drake X ในช่องที่ในช่องที่หนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้โอกาสที่เขาจะลงตรงเนี้ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเขามี Red เขามี Red Hulk ว่ะ ผมว่าเขาต้องลงตรงเนี้ยทุกคน อ่า มันต้องลงตรงเนี้ย มันถึงจะเกิดประสิทธิผลสูงสุดนะฮะ ไอ้เหี้ยมหนักกว่า Red Hulk อีก ไอ้ฮานโอเค ผมรู้แล้วแหละเขาจะลง Red Hulk ตรงนี้นะฮะ ผมบวกไปห้าผมก็จะชนะ แต่เขาจะต้องลง Red Hulk อย่างแน่นอนนะฮะ แต่ตรงนี้เขาก็ต้องลงเหมือนกันทุกคน เออ ฉะนั้น your choose นะ your choose เลยนะว่าคุณจะลงตรงไหนนะฮะ โอเค ผมจะกระจาย damage ไปนะทุกคนจะเอาเจฟมาตรงนี้ไอ้นี่ cost mana สามกับ ห้า ใช่ไหมสิบสอง สอง สิบสี่ สิบสี่ บวกกับ ห้า เท่ากับ สิบเก้า โอเค มา ตรงไหนผมก็ชนะ เฮ้ยเขาบวกอีกสองว่ะ ไอ้เหี้ยม โอ้ลูกนี้ผมไม่ขยับน้องเจฟทุกคน ไอ้เหี้ยมผมประมาทเกินนะฮะ ไอ้ห่านเอ้ย จริงๆ เอาเจฟวางตรงนี้ก็จบแล้วนะทุกคน ด้วยความที่ว่าผมประมาทเกินไปนะ ผมไม่ได้ play around ดีๆ รูปแบบที่เขามี Nightcrawler นะฮะโอเค ก็ไม่เป็นไร รูปแบบการเล่นของ Guardian Galaxy ก็จะประมาณนี้เนี่ยนี่แหละทุกคน เราจะได้ความสนุกจากการที่ว่าเดาทางเขาว่าเขาจะลงถูกต้องไหม แล้วเราก็จะ buff damage เพิ่มเติมด้วย Miss Marvel ในตอนที่ว่าจะจบเกมอะไรพวกนี้นะฮะ ช่อง หนึ่ง กับช่อง สาม เพื่อนๆออเดอร์ดีๆนะฮะ อย่าให้ cost mana มันซ้ำกัน แล้วถ้าเกิดมี Daredevil แล้วลักไก่ล็อกเลนตรงไหนเข้าไปได้ก็ล็อกเลยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม Guardian the Galaxy นะฮะ โอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปนะทุกคน นี่ สอง ใบนี้เป็น card ศัตรูทางธรรมชาติของ Guardian the Galaxy เลยนะทุกคนก็คือ Shadow King นะฮะ ที่จะทำให้ความสามารถเอาพลังโจมตีทั้งหมดกลับไปอยู่ในรูปแบบ Original Damage you know ไอ้ card ที่ว่าเรา stack damage มาทั้งหมดมันจะหายไปเลยนะฮะ แล้วก็ Magneto ไอตัวนี้บอกตรงๆเลยเป็นศัตรูตัวฉกาจของ deck นี้มาก ด้วยความที่ว่าเราอาจจะ buff damage อีกชุดหนึ่งด้วย Miss Marvel หรือแม้แต่การที่เราเรียงลำดับ order cost mana ไม่ให้ซ้ำกันในเลนนั้นๆ เพื่อที่จะเอา damage จาก Miss Marvel โดน Magneto เข้าไปคือพังหมดเลยนะฮะ เพื่อนๆก็ต้อง play around สองตัวนี้ไว้เสมอว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีนะทุกคนนะ อ่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเอ่อ deck Guardian the Galaxy มันไม่ได้เก่งโหดขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นการเล่นเอาสนุกเล่นเอามันเล่นทำ quest อะไรอย่างนี้เนาะก็ จะเราเราก็เน้นความสนุกแทนทุกคนเราไม่ได้มีต้องการโหดอะไรขนาดนั้น ถ้าเจอพวกนี้ไปก็ถือว่าอย่าไปเครียดกับมันเนาะแล้วเราก็ไปเล่นเกมต่อไปกันดีกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปด้วยนะครับผมทั้งผมแล้วก็คนที่เขารับชมเขาจะได้เอาไปปรับจัด deck ปรับสไตล์การเล่นในรูปแบบ Guardian the Galaxy กันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนช่วงนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้ววันนี้ฝนตกด้วยว่ะโชคดีจังเลยนะฮะขอให้ฝนตกไปทุกๆพื้นที่นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันช่วยอะไรเราได้เยอะมากๆนะฮะโอเค ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบายวู้ฮู้